สวัสดีครับ เอฟซีพ่อใหญ่หวาดที่คิดฮอดคิดถึงเบิดสุคนเนาะครับ ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่หวาดก็มีโอกาสมารู้จักกับพี่ป้าน้าอา พี่น้องลูกหลาน ซึ่งกะแต่ละคนกะหลายสาขาอาชีพเนาะครับ ที่เฮ็ดกะหน้าที่ไผหน้าที่มัน รับผิดชอบหน้าที่เจ้าของนะครับ ต่างคนกะต่างเฮ็ด ต่างคนกะต่างทำ ของไผของมันนั่นละเนาะครับ หน้าที่ไผหน้าที่มันนะครับ ก็คือยังเรียนเชิญเอฟซีไปเบิ่งไปรู้จักนำกันเนาะครับ ว่าหน้าที่ของเพิ่นน่ะ ผลบวกผลลบเป็นจั่งใด แล้วก็รายได้เพิ่นแบบใด รายเสียเพิ่นแบบใดเนาะครับ ครับ เรียนเชิญไปเบิ่งไปฮู้จักนำกันเดี๋ยวนี้แหละเนาะครับ
หน้าที่การงานแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับ บางคนก็เป็นทหารแหน่ เป็นพ่อค้าแหน่นะครับ ก็รับผิดชอบหน้าที่เจ้าของนั่นละ ก็เฮ็ดให้ดีที่สุดนั่นละ หน้าที่เจ้าของที่รับบทบาทมา รับหน้าที่มาก็เฮ็ดให้ดี ให้เต็มที่นั่นละเนาะครับเนาะ ก็บางเทื่อก็ว่าสิเฮ็ดดีที่สุดนั่นละ มันก็มีการขาดตกบกพร่องแหน่ก็ธรรมดาเนาะครับ ผู้เป็นนายฮ้อย ผู้เป็นพ่อค้าก็เตรียมการค้าการขาย ซื้อนั่นขายนี่ ได้กำไรเท่านั้นเท่านี้ เพิ่นก็คิดก็อ่านของเพิ่นไป ผู้เป็นทหารก็รับผิดชอบเรื่องทหาร ประเทศเป็นบ้าน ทหารเป็นรั้วนะครับ ก็คือว่านั่นละ ทหารก็เป็นฮั้วของชาติ ก็ดูแลรับผิดชอบหน้าที่เจ้าของนะครับ บ่แม่นนายฮ้อย บ่แม่นพ่อค้า บ่แม่นครูนะครับ พวกครูเพิ่นก็สิเตรียมการสอนเด็กน้อยนักเรียน ก็เกี่ยวกับวิชาไผวิชามันนั่นละ พวกหมอลำหมอแคนก็เตรียมการไปสายของเจ้าของนั่นละ คือต่างคนต่างหาอยากหากิน หาซ่องไผซ่องมัน หมอลำแคนกินย้อนไม้เหี้ย หมอตัดเสื้อกินย้อนฝีมือ คือเพิ่นว่านั่นล่ะ ตัดเสื้อตัดผ้าก็เตรียมการ วิธีการที่สิหาเงินหาคำ เฮ็ดจั่งใดหั้นสิได้มานะครับ แต่ละคนแต่ละอันนี้ก็ได้ ก็หลายสาขาอาชีพเนาะครับ ก็ถนัดไผถนัดมันนั่นละ ก็กว่าสิได้มา กว่าสิสำเร็จนะครับ การศึกษากว่าได้มาแล้วก็สิไปดำเนินประกอบชีพต่อไปนะครับ สำหรับนักศึกษาหรือว่าผู้รับปริญญานี่ละ ก็หลายแผนก หลายเหล่า หลายทาง หลายวิชาการเนาะครับเนาะ
สำหรับพ่อใหญ่หวาดก็มีการงานตำแหน่งหน้าที่คือกันนั่นล่ะ ก็ทำงานก็ได้ ก็รับผิดชอบกว้างอยู่เนาะครับ ก็เป็นผู้กำกับการเกษตรตั๊ว ก็เกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์นี่ละ ก็ต้องดูแล คันได้ออกทำการทำงานก็ โอ้ย อยู่หน้างานก็น้ำมันก็แฮงแพงเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาเสียงเครื่องดังก็แม่นเสียน้ำมันรถ ก็อุ่นเครื่องไว้ถ่าแล้วรถก็ได้ ก็เครื่องมือการทำมาหากินนี่ละ ก็สิได้ไป ส่องเบิ่งก่อน คันตื่นขึ้นมาปล่อยอุ่นเครื่องไว้โดนๆ ก็น้ำมันก็แพง มันก็เสียหลาย คันบ่อุ่นก็บ่ได้เนาะครับ ก็สิได้ลงไปส่องเบิ่งก่อนครับ เรียนเชิญเอฟซีลงไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวนี้แหละเนาะครับเนาะ โอ้ สิได้ออกปฏิบัติการตัวบัดนี้ คือว่านั่นละ หน้าที่ไผหน้าที่มัน <laughs> สิได้ปฏิบัติการของพ่อใหญ่หวาดก็ได้บัดนี้ อาชีพหลัก <laughs> มาซอยกันเด้อ เอฟซีเอ้ย <laughs> ครับ ก็รับบทบาททำหน้าที่เป็นผู้กำกับนั่นแหละเนาะ <laughs> แต่ว่าก็บ่แม่นผู้กำกับกองร้อย บ่แม่นผู้กำกับ สน. ดอก ผู้กำกับการเกษตรนี่ละ การเฮ็ดนานี่ละ <laughs> สูบน้ำอยู่เนี่ย รถอเนกประสงค์ก็กำลังปฏิบัติการ <laughs> ครับ คันหม้อคันแล้วเราก็สิค่อยเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ <laughs> หาเทื่อมีโอกาสก็มาเยี่ยมพ่อใหญ่หวาดเด้อ ได้ข้าวใหม่ไปกินนำตัว <laughs> นั่น กล้าก็มีแล้ว กล้าก็หลกไว้แล้ว บ่ยาก ว่าตั้งแต่หลกกล้าไว้ คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ได้มื้อละร่อง มื้อละฮ่องละงานก็คอยเฮ็ดไป หลายเฮ็ดหลายได้ดอก เฮ็ดไปเอาหลาย เอามื้อสู้ว่าเนาะ การเฮ็ดนานี่ก็ได้ มันสิเห็นหม่องแล้วดอก <laughs> ใกล้แล้วละ ใกล้สิเห็นหม่องแล้วละ ฝืนไปสู้ไปซะก่อน <laughs> กะเทิงได้สูบน้ำ สูบน้ำขึ้นใส่หม่องโคก หม่องมีน้ำก็ปาไว้ ถ้าดำบัดรุ่น ถ้าเฮ็ดรุ่นหมู่คือเฮ็ดยามใดก็มีน้ำก็ต้องปาไว้ก่อน ดำหม่องโคกก่อนเนาะครับเนาะ เอา ปฏิบัติการก่อนบาดเนี่ย เฮ็ดไปเฮ็ดมา มันยังสิเห็นหม่องเห็นปองมันละแหม <laughs> มันสิเห็นหม่องแล้วละแหม มันแล้วอยู่กับไฮ่นี่ตัว ดำนานี่ <laughs> คอยเฮ็ดคอยแกะไป เฮ็ดไปเฮ็ดมา มันบ่เกินความสามารถเฮาดอก คือจบคือแล้วแล้วล่ะ ดำนาบาดนี่ <laughs> งานสุดท้ายก็คือว่านั่นล่ะ ซุมดำก่อน 5 มื้อ 6 มื้อก็ถอดหางไก่ กำลังถอดหางไก่ บ่ทันได้เป็นกกเป็นกอดอก จักสิมุมปากปูปากเต่าบ่บุ ซุมดำก่อนก็ได้ ก็ดูแลรักษาเอา กำลังถอดหางไก่ อีกจัก 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ก็ม้างหน้านาเท่านั้นละ ก็เบิ่งบ่ออกดอกว่าต้นเขาเป็นแถวสับวางจั่งใดหั่น คันมันม้างหน้านาเนาะครับเนาะ ก็ดำนำกันหลายๆ คน หน้านาไผหน้านามัน มันก็ม้าง มันก็เป็นอันเดียวกันเบิดนั่นละ มันยังบ่ได้นี่ดอก เดี๋ยวเนี่ย ท่วมคันแท อีกจัก 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ ก็เหลียวบ่เห็นคันแทดอก เหลียวเห็นแต่ปลายข้าวเท่านั้นละ เดี๋ยวนี้ข้าวบ่ทันได้สูงเนาะครับเนาะ ครับ การดำนาปีนี้หมายปีหมายเดือนไว้ของเกษตรกรของพ่อใหญ่หวาดเนาะครับ อาชีพกระดูกสันหลังของชาตินี่ละ ก็จบลงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ พ่อใหญ่หวาดก็มีของดีๆ งามๆ ก็สิมาฝากมาต้อนคือเก่านั่นละ พ่อใหญ่หวาดก็ให้เอฟซีสู่คนอยู่ดีมีสุข ร่ำรวยโชคหมาน สุขภาพแข็งแรงเบิดสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ พ่อใหญ่หวาดก็ขอสวัสดีครับ